สวัสดีค่ะ ช่องฟ้าสีสวยๆ พามาเบิงผักหวาน ผักหวานเจ๊ฟ้างามบ่ เจ๊ฟ้าลืมถ่ายตอนยามมื้อแลงนะคะ เจ๊ฟ้าพามาถ่ายตอนแดดๆ นะคะเนาะ เห็นบ่คะนี่ อันนี้ก็คือผักหวานเจ๊ฟ้าปลูกไว้เองนะคะ พี่น้อง เจ๊ฟ้าสิมาเก็บผักหวานค่ะ อ่ะ มาเก็บผักหวานกับเจ๊ฟ้านะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเปิดกล้องหลังนะคะ พี่น้องคะ เก็บผักหวานกับเจ๊ฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ชีวิตวนไปนะคะ ของเจ๊ฟ้า ช่องฟ้าสีสวยๆ ค่ะ เก็บผักหวานค่ะ อันนี้คือผักหวานที่เจ๊ฟ้าปลูกเองนะคะ พี่น้องคะ เจ๊ฟ้าก็จะมาเก็บไปแกงนะคะ พี่น้อง คือยามนี่หิฟ้าวกินได้ ยามผักหวานออกใหม่ๆ นะคะ คือช่วงเดือนกุมภา เดือนมีนา เมษานี่ค่ะ มันจะกินแซ่บ มันจะหอม ผักหวานนี่คือจะหอมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเลยช่วงผักหวานไปแล้ว เอ้ย เลยช่วงเมษาพฤษภาไปแล้วนะคะ ถ้าฝนตกมานี่นะคะ ฝนตกฮำตกหยังมานี่นะคะ มันจะออกขิวๆ มันจะบ่แซ่บพี่น้อง แกงก็แกงกินได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะบ่หอมนะคะ คือช่วงนี้คือมันหอมนะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยมาเก็บแล้วก็จะเอาไปแกงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เจ๊ฟ้าจะให้เบิ่งยอดผักหวานเจ๊ฟ้า มีแต่ยอดยาวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยอดผักหวานเจ๊ฟ้า ค่ะ โอ้ย นี่แหละเจ๊ฟ้าเก็บมาคือเจ๊ฟ้าสิเก็บบ่หลายคือพอดีแกงนะคะ เก็บพอดีว่าเฮาแกงได้เนี่ย นี่พอดีแกงถ้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ จะแกงนะคะ อันนี้ก็คือผักหวานที่เก็บเมื่อกี้นี้ได้พี่น้อง เบิ่งได้ค่ะ ยอผักหวานสะออนบ่พี่น้องคะ สะออนบ่ นี่ผักหวานปลูกเองเด้นี่ ก็จะเด็ดแกงนะคะอันนี้ ไปหาผักติ้วทางใดเนาะ ต้นเดียวค่ะ นี่เก็บมาต้นเดียว ตอนนี้คือแบบว่า มันหอมค่ะ มันยังใหม่ๆอยู่ แต่ถ้าหากว่าเดือนพฤษภาไปแล้วนี่ หลังพฤษภาไปแล้วนี่ มันบ่แซ่บค่ะ มันจะออกเป็นกลิ่นแนวใดบ่รู้ ฝนตกใส่แล้วนะคะ มันจะเป็นแบบว่าหอม อันนี้เป็นผักหวานที่แบบว่าเป็น คันเฮาไปซื้อในตลาดเพิ่นก็เอาน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไม่หอมนะคะ เอ้ย ไม่แบบว่ากลิ่นมันคือมันหอมนะคะ พี่น้องคะ หอมห่วยๆ นี่ค่ะ แกงพอดีถ้วยแกงหนึ่งค่ะ กินนี่ค่ะ พอดีเลย กินสองคนพอดี นี่ สดไม่รู้จะใส่อะไร ไข่มดแดงกะบ่มี ไข่มดแดงกะบ่มี จะไปหาแหย่อยู่ไส นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะ แต่ว่าแกงเจ๊ฟ้าบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตอนแกงเด้อค่ะเด้อ นะคะ เจ๊ฟ้าอัดแต่ว่านะคะ คลิปที่ว่าอันนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> คลิปเก็บผักหวานให้เบิ่งค่ะ ช่องฟ้าสีสวยนับชั่วโมงไปค่ะพี่น้อง ว่านี่แหละผักหวานที่นะคะ เก็บนะคะ นี่แหละที่เจ๊ฟ้าเก็บนะคะ นี่ผักหวานสีทองได้นี่ ผักหวานสีทองนี่ให้ดูใกล้ๆ ค่ะ หวานสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ไข่มดแดงนะคะ เอาลงไปเมื่อกี้นี่นะคะ พี่น้อง โอ้ย มันสะท้อน ไฟมันสะท้อนนะคะ พี่น้องคะ แกงผักหวานนะคะเนาะ เดี๋ยวสิเอาผักหวานลงเด้อค่ะเด้อ บาดที่นี่ ผักหวานลงเลยค่ะ ผักหวานก็คือใส่ไปเก็บนะคะเนาะ เก็บที่เข็น เก็บให้เบิ่งอะล่ะค่ะ ผักหวานกับผักติ้วเจ๊ฟ้าจะเอาลงบาดเดียวเลยนะคะ หุบผึกลงเลยนะคะ พี่น้องคะ กะมันไฟมันอยากมืดนิดนึงนะคะ มันก็เลยบ่ได้อันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ กะจะประมาณนี้เด้ ของเจ๊ฟ้านะคะ จะประมาณนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็จะปิดเลยนะคะ จะบ่ให้มันสุกคักนะคะ ก็จะเอาใส่ถ้วยเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่คือของเจ๊ฟ้าที่แกงแล้วนะคะ เจ๊ฟ้าจะบ่ให้มันสุกคักเด้พี่น้อง ยังจะให้เป็นแบบว่าสีเขียวๆ อยู่นะคะ แต่ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นจะให้สุกคักอีหลีนะคะ เจ๊ฟ้าบ่มักแบบนั้นนะคะเนาะ มันตายสีแล้วมันบ่เป็นตากินนะคะ แบบว่าจนเหลืองพุ้นนะ แต่อันนี้นะ แซ่บพี่น้องจ๋า อันนี้คือแบบกินแบบเขียวๆ นะคะ แบบอันนี้คือคล้ายๆ เฮาลวกผักแบบนี้นะคะ ก็คือมันจะแซ่บค่ะ นี่ก็คือผักหวานที่เก็บแล้วก็เอามาแกงนะคะ แกงใส่ผักติ้วใส่ไข่มดแดงนะคะ พี่น้องคะ จะประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ